สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริมา เกล้าเมือง ชั้นปีที่ 3 สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ จากประสบการณ์ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในปีที่ 4 นะคะ ดิฉันได้ประสบการณ์มากมายเลยค่ะ ตั้งแต่การสังเกต การเป็นผู้ช่วยสอนของชั้นปีที่ 3 ได้ประสบการณ์อย่างเช่น การสังเกตครูผู้สอน ในเรื่องของการควบคุมชั้นเรียนของเด็กปฐมวัย เพราะว่าเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นชั้นเรียนที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเลยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกการทำสื่อต่างๆ บอร์ดต่างๆ ในห้องเรียน และการจัดกิจกรรมให้กับเด็กในห้องเรียนค่ะ และได้มีการสื่อสารกับผู้ปกครอง การสื่อสารกับครูในชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสมค่ะ แล้วก็ได้วางแผนการเรียนการสอนได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็การปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับเด็กในระหว่างการเรียนการสอนอีกด้วยค่ะ ดิฉันนะคะได้เรียนรู้การวางแผนและการออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย รวมถึงการประเมินระหว่างการเรียน เช่น การสังเกตพฤติกรรมเด็กนะคะ การเก็บผลงานของเด็กนะคะ เก็บไปในแฟ้มผลงาน และการสะท้อนหลังการสอนทำให้เข้าใจลึกซึ้งว่าการสอนเด็กเนี่ยต้องอาศัยความยืดหยุ่น ความคิดสร้างสรรค์มากเลยค่ะ แล้วก็ความไวต่อความรู้สึกของเด็กมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเด็กนะคะบางคนก็คือไวมากไวกว่าครูอีกค่ะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ทางด้านการสื่อสารนะคะ ในการจัดการชั้นเรียนนั่นก็คือ ได้ทักษะในการปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับเด็กค่ะ การใช้ภาษาที่เหมาะสมกับเด็กนะคะ การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็ในพื้นที่ห้องนะคะ ก็ต้องมีความปลอดภัยค่ะ รวมถึงการจัดพฤติกรรมอย่างเหมาะสมทำให้ดิฉันนะคะ พัฒนาความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพในการเป็นบทบาทครูมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ